สวัสดีค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่จะพามาแนะนำร้าน Cold Brew and Wine ค่ะ เริ่มจากหน้าร้านก่อนเลย เรามีตู้สติกเกอร์ที่อยู่ตรงนี้ทุกคนสามารถมาถ่ายกันได้ เงื่อนไขไม่ได้มีอะไรมากมาย ซื้อของในร้าน 200 กาแฟ 2 แก้ว ก็มาถ่ายฟรีได้เลย หรือไม่อยากซื้อของไม่กินกาแฟ ก็จ่ายเงิน 100 บาท ก็สามารถมาถ่ายรูปแล้วก็สแกนไฟล์กลับไปได้ปริ้นออกมาเป็น 2 ใบ สามารถแบ่งกับเพื่อนได้ อันนี้คือจุดหน้าร้านนะคะ ตู้สติกเกอร์นี้จะอยู่ประมาณ 1 เดือน คาดว่าจะอยู่ถึงประมาณสิ้นเดือนกุมภาถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
잔인해 그대란 사랑 작은 유리병에 나를 넣고.
พามาดูข้างในว่าข้างในร้านเป็นยังไง หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือบรรยากาศข้างในค่ะ ข้างในเนี่ยทุกคนทั้งหมดเฟอร์นิเจอร์ที่วางอยู่ตรงนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว คือคอนเซปต์แรกเลยเนี่ยตั้งใจให้ลูกค้าสามารถแบบปรับเปลี่ยนที่นั่งเองได้ เลือกได้จะยกโต๊ะไปไว้ตรงไหนก็ได้ จะเลือกเก้าอี้ตัวไหนไปนั่งตรงไหนก็ได้ ให้รู้สึกว่ามีความเป็นกันเองที่สุด เข้ามาตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีมุมโต๊ะ มีมุมเก้าอี้ทั่วไปเลย สามารถเข้ามานั่งทำงานได้ มากับเพื่อน 2-3 คนเลือกนั่งโต๊ะเล็กได้ มาหลายคนนั่งโต๊ะใหญ่ได้ ฝั่งนี้สามารถนั่งทำงานได้ มีปลั๊กที่สามารถเสียบทำงานได้ อันนี้ตั้งใจให้ลูกค้าได้แบบเลือกเองเลยว่าอยากนั่งตัวไหน อยากนั่งแบบไหนปรับได้เองทั้งหมดนะคะ คือทุกคนอะชอบบอกว่าอยากไปนั่งกินเหล้าอยู่บ้านพี่ภัทรอยากไปนั่งกินกาแฟที่บ้านพี่ภัทร inspiration มันก็เลยมาจากลังที่อยู่ที่บ้าน ก็เลยเอา inspiration นั้นอะมาปรับใช้กับที่ร้าน ตัวนี้ก็เลยเอาลังมา die cut แล้วก็ทำตู้เคาน์เตอร์ขึ้นมานะคะ แล้วก็มีตู้ขนม ส่วนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งไวน์แต่เดี๋ยวจะอธิบายอีกรอบนึงว่าไวน์จะเป็นยังไง มีอะไรบ้าง มีอาหารอะไรบ้าง เก้าอี้เสริมมีนั่งไม่พอเสริมไปเลย หยิบไปเลยเสริมได้ อยากนั่งตรงไหนนั่ง อยากนั่งหน้าบาร์นั่งได้ ทีนี้พัชจะพามาแนะนำกาแฟ คือจะบอกว่ากาแฟที่ร้านอ่ะเป็นกาแฟ cold brew แบบ 100% พัดใช้โรงคั่วที่เชียงใหม่เมล็ดกาแฟดีเข้าใจง่าย แล้วก็พัดอยากให้ทุกคนอ่ะเข้าถึงกาแฟได้ง่ายที่สุด การเข้าร้านกาแฟไม่จำเป็นจะต้องกลัวบาริสต้า แต่ถ้ามากาแฟร้านพัดอ่ะจะเข้าใจเรื่องกาแฟง่ายขึ้น เดี๋ยวพาไปชิมกาแฟปึ๊บนี่สามารถเปิดได้แล้วเราก็เข้าไปหลังร้านได้ค่ะ ชึบ จะให้ดูก่อน เมนูของที่ร้านอ่ะปกติจะมีทั้งหมด 4 เมนูที่เป็นเมนูหลักก็คือเป็น Signature Number 1 จะเป็นเมล็ดไทยจากแม่จันใต้นะคะ Signature 2 เนี่ยจะเป็นเมล็ดจากบราซิล ส่วนเมนูที่ 3 ก็คือ Basket Berry ก็คือเป็นเหมือน Mixed Berry แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ Less in Peach อันนี้ก็จะเป็นกาแฟกลิ่นพีชที่เราไม่ได้ใช้กลิ่นสังเคราะห์นะทุกคน เราให้โรงคั่วของเราอ่ะเลือกเมล็ดแล้วก็เลือกวิธีการหมักการบ่มแล้วเอามาคั่วให้ได้กลิ่นแบบที่เราอยากได้ และถ้าดูตรงนี้จะเห็นว่าจะมี Special of the Month ด้วยเดือนละตัว ซึ่งเดือนมกราจะเป็นวานิลาลัมอร่อยมาก แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มาเดี๋ยวพัดจะเริ่มช่วงนี้แหละ ตอนเทป on เนี่ย Special of the Month จะมาแล้ว แล้วตัวข้างล่างก็จะเป็น White Coffee กับ Orange Coffee แล้วก็สามารถใครกินหวาน ใครแพ้นมวัว เปลี่ยนเป็น oat milk เป็น vanilla syrup ได้ เดี๋ยวจะลองให้ชิมทีละตัว วิธีมาที่ร้านนะทุกคนสามารถขอชิมได้ทุกตัวเขาจะมีแก้วให้แบบนี้ ไม่ต้องเกรงไม่ต้องกลัว ไม่ต้องแบบอุ๊ยจะกินยากไหมจะทำยังไง กาแฟมันจะเป็นยังไง กาแฟ cold brew นะคะทุกคนมีประโยชน์มากอย่างแรกคือกรดน้อย คนที่เป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินกาแฟ cold brew ดีมาก กาแฟหลักๆของที่ร้านนะคะ ก็จะมี 4 ตัว ถ้าไม่รวม Special of the Month เริ่มที่ตัวแรก ตัวแรกคือ Signature 1 เมล็ดเนี่ยจะเป็นเมล็ดแม่จันใต้ ตัวนี้ค่ะจะรสชาติออกเปรี้ยวนิดนึง เป็นแบบ red grape เนี่ยเวลาลูกค้ามาพัดก็จะเทเสิร์ฟให้อย่างนี้ ลูกค้าสามารถชิมได้ ชอบไหมชอบตัวนี้ไหมอะไรเงี้ยตัวนี้จะเป็นกลิ่นคั่วชัด มีความเปรี้ยวนำแล้วก็กินง่ายคั่วอ่อน แต่ว่าสดชื่น คนที่แบบกินกาแฟเข้มๆไม่ได้กินแล้วใจสั่น เลือกตัวนี้ได้เลย ตัวที่ 2 คือ Signature 2 Signature 2 เนี่ยจะเป็นคั่วเข้มเมล็ดบราซิล แล้วก็ตัวนี้กลิ่นช็อกโกแลต nutty จะชัดมาก หอมมาก คนที่ชอบกินกาแฟเข้มขม แนะนำตัวนี้ กลิ่นช็อกโกแลตชัดมาก อันนี้คือ base ที่ตั้งใจให้มีอยู่ที่ร้านก็คือมีทั้งแบบเปรี้ยวคั่วอ่อน แบบเข้ม แบบขม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้แฟนตาซีขึ้นมาหน่อย หลายคนอาจจะงงว่า เฮ้ย กาแฟ cold brew เป็นกลิ่นบลูเบอรี่เป็นกลิ่น mixed berry เป็นกลิ่นพีชมันเป็นยังไง เดี๋ยวพัชจะชิมตัวนี้ให้ดู ตัวนี้ชื่อว่า Basket Berry พัชใช้ชื่อนี้เพราะว่ากินเข้าไปแล้วอะกลิ่นมันเหมือนตะกร้าเบอร์รี่เลย มีความเป็นเบอร์รี่สูงมากกลิ่นเบอร์รี่จะชัดมากเหมือนน้ำผลไม้ไม่ได้เข้มเหมือนกาแฟ กินง่าย ใช่ป่ะ ใช่เนี่ยเวลาลูกค้ามาลูกค้าสามารถขอชิมแบบนี้ได้เลยชิมได้เลยทุกตัวเรายินดีให้ชิมจะชิมซ้ำไม่มั่นใจจำรสอันแรกไม่ได้อยากชิมอันหนึ่งใหม่อีกทีอันต่อมาตัวนี้นำเสนอสุดๆตัวนี้ชื่อว่า Red in Peach Peach ก็คือตรงตัวเลยตัวนี้กลิ่นพีชชัดแบบชัดมาก หอมพีชแบบ ตัวนี้หอมมากเหมือนขนมเหมือนน้ำผลไม้หอมปะ หอมนำมาเลย แล้วก็เป็นกลิ่นพีชถ้าเป็นคนกินกาแฟแบบโอเวอร์อ่ะกินกาแฟที่เข้าใจง่ายๆกินกาแฟดำกินอเมริกาโน่เย็นอะไรเงี้ยก็สามารถเลือก2ตัวแรกได้ส่วนใครที่แบบอยากลองอะไรที่แฟนตาซีสนุกขึ้นก็กิน2ตัวนี้ทีนี้เรามีอีก2ตัว ก็คือกาแฟนมกับกาแฟส้ม ปึ๊บ อ่ะ สำหรับกาแฟนมก็ใช้นมจืดนะครับแล้วก็ใส่ตัวที่เป็นกาแฟ concentrate คือกาแฟ cold brew เข้มข้น เข้าไปเสริม ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้สามารถ add vanilla syrup ได้ใครกินหวานใครอยากได้หอมก็กินตัวนี้ได้เลยเราก็จะได้กาแฟนมแบบเข้มข้นเพราะว่าเราใช้กาแฟ cold brew ที่เป็น concentrate กินง่ายหอมคั่วกาแฟมันหอมคนที่กินลาเต้แนะนำตัวนี้ ต่อมา กาแฟส้มกาแฟส้มนะคะเราใช้ส้มวาเลนเซียส้มวาเลนเซียเนี่ยจะเข้ากับกาแฟมากๆเราไม่คั้นส้มเองนะคะทุกคนบางทีชีวิตอะใช้อะไรสำเร็จรูปบ้างก็ได้ แล้วเราก็ใช้กาแฟ concentrate เหมือนเดิม เติมลงไป เราก็จะได้กาแฟส้มที่ มีความเข้มข้นหอมส้มมีเกล็ดส้มแล้วก็มีความเข้มข้นของกาแฟ อร่อยอันนี้ก็คือกาแฟทั้งหมดของที่ร้านยังไม่รวม Special of the Month เดี๋ยวมกราหลังจากเทปนี้ on Special of the Month มาลองมาชิมกันทุกคนวานิลาลัมตัวนี้อร่อยมากเป็นกาแฟที่คั่วบดจนได้กลิ่นวานิลาแล้วก็มีกลิ่นละเหล้าลัมไปปลายหอมมาก มาเดี๋ยวมาดูขนมบ้างว่ามีอะไร และแน่นอนว่าร้าน Cold Brew and Wine อ่ะมันปรับมาจาก Me Myself and Drink Coffee ที่คุกกี้เขาโด่งดังมาก มันจะขาดไปไม่ได้ ยังครบทั้ง 5 ตัวนะคะ ทั้ง Nutella Hazelnut Red Velvet Cream Cheese Brownie Green Tea นะคะ Brownie Chocolate แล้วก็ Marshmallow ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะลองชิม 2 ตัว ก่อนอื่นต้องขอได้รับความขอบคุณจานอันสวยงามน่ารักนะคะ จาก Gentle Woman และช้อนส้อมอันสวยงามจาก YMAX นะคะ คือเหมือนทำร้านเราได้ของฟรีมาเต็มเลยอะค่ะ <laughs> ก็เลยไม่ต้องลงทุนอะไรกันแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยจริงๆนะคะ จะให้ดูอันนี้ก่อน เริ่มจาก Nutella คนที่เคยสั่งไปกินแล้วจะรู้ว่ามันอร่อยมากและไส้มันเยอะมาก เธอดูนี่คือไส้นูเทลล่าที่เกิดขึ้นอยู่ด้านใน แล้วนูเทลล่าคือหอมมาก มันเป็น soft cookie นะคะทุกคน เวฟนิดนึง แล้วก็จะได้ความแบบฉ่ำเหมือนเนื้อเค้กอะทุกคนมันอร่อย นูเทลล่าร้อนๆอร่อยมาก อันต่อมา จานสีสันสวยงามอันนี้ฉันไม่ได้ให้ครีมชีสเล่นๆ เธอดูเนื้อ red velvet แล้วก็ครีมชีสฉันใช้ครีมชีสฝรั่งเศสนะจ๊ะ อร่อยมาก คุกกี้ กินกับกาแฟนมคุณเลิศสามารถมาสั่งกันได้ ทานที่ร้าน เราอุ่นให้เลยนะคะ ทานที่นี่ได้ ทานที่บ้านใส่ถุงกลับไปเข้าไมโครเวฟสักประมาณ 1 นาที ก็จะได้ soft cookie เนื้อนุ่มๆ เหมือนแบบเนื้อเค้กอะไรอย่างเงี้ย มาเดี๋ยวไปดู detail อื่นของที่ร้านกันว่ามีอะไรอีก คุยเรื่องเมนูไปเรียบร้อยแล้ว คุยเรื่องกาแฟไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาคุย detail ของร้านนี้กันว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะ คือเนื่องจากว่าห้องเนี้ยเป็นห้องที่พัดจับจองไว้ตั้งแต่ 2 ปีที่แล้ว แต่ว่าถูกเพื่อนตัดหน้าไป มาจองไปก่อนเป็นร้านกาแฟชื่อกูชั่นคอฟฟี่แล้วก็เป็นเพื่อนกันมาตลอด แล้วตอนนี้เขาย้ายร้านไปอีกที่หนึ่งก็เลยพอเขาบอกว่าเขากำลังจะย้ายร้าน ฉันก็เลยรีบตกลงเอาร้านนี้ เพราะว่าฉันรู้สึกว่าฉันถูกชะตากับตรงนี้มาก คือมันมีความแบบเป็นบาร์ลับประมาณนึงอะที่ไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พื้นที่ไม่ได้เล็กจนเกินไป แต่ถ้าคนเยอะแปลว่าเล็ก <laughs> นึกออกไหมด้วยความที่สภาพร้านอ่ะเราทำให้ฟลอร์เนี้ยเป็นฟลอร์ของลูกค้าใช่ไหมคะ ลูกค้าก็สามารถยืนรวมกันได้ นั่งรวมกันได้ เอาเก้าอี้มานั่งสุ่มกันได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นของการทำร้านนี้มีหลายอย่างมาก เริ่มจากพื้นทุกคน ฉันเพิ่งแก้พื้นเสร็จก่อนที่จะเปิด grand opening เพราะว่าพื้นพังหมดเลย การทำร้านไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทุกคน พอลงมาทำจริงๆอ่ะ detail มันแบบเยอะมาก ชั้นไวน์อีปายก็ประกอบเองนะคะ ตู้นะคะ ของประกอบตรงนั้นนะคะ ของนี่นะคะ สั่ง Shopee สั่งอะไร สั่งกันเองหมดทุกอย่าง เหนื่อยมาก อยากปิดแล้ว แต่มาหน่อยยังไม่ปิดก็ได้มาหน่อยยังไม่ปิดจะบอกว่าพัดจะพยายามเข้าร้านให้ได้มากที่สุดให้บ่อยที่สุดเพราะว่าออฟฟิศอยู่นี่ถ้าว่างหรือใครจะมาอยากทักมาว่าจะมาวันนี้พัดเข้าไหมทักมาใน DM ร้านหรือว่า DM ส่วนตัวก็ได้ถ้าอยากจะมาเจอกันมาถ่ายรูปสติกเกอร์กันมาถ่ายรูปที่ร้านกันอะไรเงี้ยทักมาเดี๋ยวจะบอกว่าวันนี้พัดเข้าหรือเปล่าเข้ากี่โมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าวันไหนไม่เข้าแวะมาได้ถ่ายรูปได้ถ่ายรูปเล่นแท็กรูปกันมาได้ฝากด้วยนะคะสำหรับ Cold Brew and Wine ใน part ของกาแฟก็จะมีประมาณนี้อ๋อและอนาคตเดี๋ยวจะมีขนมมาเพิ่มอีกจะมีพวกชีสเค้กจะมี Red Velvet Cheesecake มีเค้กกล้วยหอมชีสเค้กที่เราขายดีมากๆตอนเราทำออนไลน์อะไรเงี้ยก็จะกลับมาแต่ว่าเป็นในรูปแบบใหม่เป็นรูปแบบของคาเฟ่มากขึ้นที่ไม่ได้เป็นแบบรูปแบบแบบส่งออนไลน์อะไรเงี้ยแวะกันมาได้ถ่ายรูปเล่นเดินผ่านมาถ่ายรูปหน้าร้านถ่ายรูปสติกเกอร์ข้างๆตรงนี้ได้นะคะแวะมาอุดหนุนกันจะบอกว่าเป็นร้านที่พาร์ทอาร์มปายแล้วก็น้องชาชาตั้งใจทำกันมากนะทุกคนทำเองแทบจะเกือบทุกอย่างยกเว้น built-in อันเนี้ยคือถ้าทำเองได้ทำเองไปแล้วว่าเธอแปะสติกเกอร์แอร์ฉันยังปีนขึ้นไปแปะเองเลยอะเธอคิดดูสิทุกอย่างมันทำเองหมดเลยอะซื้อชั้นวางวาอีป้ายเนี่ยไปซื้ออีเกียเองอะแล้วก็มาบอกให้ช่างประกอบให้อะคือมันทำเองทุกอย่างจริงๆอะมันด้วยความตั้งใจมากๆอะทุกคนเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมาแบบมาเสพความตั้งใจของพวกเราที่ตั้งใจทำมันแล้วก็ที่สำคัญจะบอกว่าพยายามย้ำทุกคนตลอดว่ามาร้านกาแฟอย่ากลัวการคุยกับบาริสต้าเพราะว่าเราตั้งใจอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงกาแฟได้ง่ายขึ้นกินกาแฟเข้าใจง่ายขึ้นเราไม่ต้องไปรู้หรอกว่าเมล็ดมันมายากง่ายยังไงมันมาจากที่ไหนเราชอบรสแบบไหนเราบอกเราอยากกินขมเราอยากกินเปรี้ยวเราอยากกินรสชาติแบบไหนเราแค่บอกกันเราคุยกันคุยเข้าใจเสร็จเราได้รสชาติที่เราถูกใจกลับไปแค่นั้นเองแล้ววิธีการกินกาแฟมันก็จะง่ายขึ้นขอให้ทุกคน enjoy นะคะกับ Cold Brew and Wine อีก part หนึ่งจะมาเล่าเรื่องของกลางคืนบ้างว่า part wine มีอะไรอาหารมีอะไรเราจะเสิร์ฟอะไรบ้างบรรยากาศของกลางคืนจะเปลี่ยนไปยังไงในร้านนี้จากกลางวันเป็นกาแฟแล้วกลางคืนเป็นไวน์เป็นยังไงรอติดตามใน part ต่อไปนะคะฝากด้วยนะคะ Cold Brew and Wine ค่ะ